แก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกัน ได้อัญเชิญ สร้างรูปเหมือนของท่านอาจารย์ครูบาหรือ หลวงปู่ครูบาไว้เป็นสักการะบูชา
สี่ครูบา
สี่ครูบาจักได้อัญเชิญไปประดิษฐานบ้าน
ป่าแพงกองงาม
ป่าแพงกองงามอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของครูบาถึงสี่พระองค์ คือพี่น้องศิษย์สาวเจ้าบ้านทั้งหลาย ได้กราบได้ไหว้ได้สักการะบูชาจักได้อาราธนาครูบาถึงสี่คืนถิ่น ไปบ้าน แม่แรงเนี่ย
ป่า
ป่าแพง
ป่าป่าแพงกองงาม
กองงาม
อันเป็นสิริมงคลแก่ ลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึงพี่น้องศิษย์สาวเจ้าบ้าน ให้ได้กราบได้ไหวได้เป็นที่สักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลาย ไปมาหาสู่ได้ยกย่องสรรเสริญคุณงามความดี ศีลธรรมคุณธรรมที่ครูบาถึงสี ได้เสียสละได้ปฏิบัติปูชาพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชา ได้ดื่มด่ำน้ำธรรมคำสอนแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้าพุทธเจ้าได้หันพระพุทธเจ้า ได้ ประพฤติปฏิบัติแบบเบาของพระอริยเจ้าทั้งหลาย จนเข้าสู่เส้นชัยแห่งความชนะ ชนะมารชนะตัวเก่าชนะอย่างหลายๆอย่าง จนเป็นปิปจักษ์เป็นเคารพนับถือเป็นแบบเบา ของลูกศิษย์ลูกหาและศิษย์เจ้าเจ้าบ้านพี่น้อง ของล้านนาไทยที่ตลอดถึงที่อยู่ที่ไกลได้มาพบปะ ครูบาได้มาหูจักครูบาจะเป็นพศใดก็ตามปะเมื่อใดก็ตาม ตลอดถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ที่ได้เคารพยกย่องครูบา เป็นที่จังที่เปิงพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าระดับพระสังฆราชก็น้อมนำไหวครูบาเจ้าภิกษุสงฆ์ที่เป็น ผู้นำของสงฆ์ในสมัยแต่ละยุคแต่ละยุคได้นับถือครูบาและก็มาอยู่สถานที่นี้โดยเฉพาะอาสภะเถระ ได้มา ไม่ข่าวมีเรื่องเกิดเรื่องเกิดเล่าได้มาสงบจิตสงบใจ มาหาทิสรณะก็มาอาศัยครูบาเป็นทิสรณะได้มาปฏิบัติที่อาคารหลังนี้ ในข่าวครั้งนี้กล่าวกับผมทั้งหลาย ก็ตั้งแต่ทุกๆท่านที่เพิ่นเริ่ม ได้ก่อสร้างตั้งแต่ลูกหลานของท่านอาจารย์ครูบาและก็ลูกศิษย์ลูกหาได้มาสร้างมาแปลงคือทำตามสร้างและก็เพื่อเป็นสิริมงคลในคราวครั้งนี้ได้หือตู้แหวง มาเป็นเก้าเป็นตันในคราวครั้งนี้เป็นติเปิ่งนี่นะเป็นติเปิ่งพอพอท่านระลึกได้ในขณะนี้แล้วก็เก่ากับผมตุแหวงซึ่งครูบาได้ชุบเลี้ยงมา จะตายแลมตายแล้วก็ครูบาส่งมาตลอดช่วยส่งหรือไปส่งแถวห้องยาส่งแพทย์ที่ไหนที่เบาครูบาไปส่งก่อนนะว่าได้รับเมตตาต่อจากครูบาอย่างสูงสุด ก็ค่อยว่าได้มาเต็มอกเต็มใจมาในคราวครั้งนี้บ่นึกบ่ฝันเลยว่ามาสวดมนต์คราวนี้ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยไม่ได้ฝึกสักหน่อยได้สวดบัตรทิพย์มันยังสักอย่างไปอยู่โละโละโละจนแปลกใจตัวเก่าสวดยิ่งเว้ยขึ้นเว้ยขึ้นเว้ยขึ้น เราก็แปลกใจ ก็โดยปีติยินดีศรัทธาในปฏิปทาจริยวัตรของครูบาทั้งสี่ โดยเฉพาะครูบาพรหมาถือว่าเป็นผู้บังเกิดเก่าของเจ้าคุณ สุวรรณเมธีแสวง ที่ครูบาฉุบเลี้ยงเมตตาแผ่เมตตามาให้โดยตลอดบัดนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นที่แปลกอกแปลกใจของลูกศิษย์ลูกหาและคนทั้งหลายทั่วไปบ่นึกบ่ฝันว่าบารมีครูบาจะได้ช่วยค้ำจูมาถึงขนาดนี้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคม ก็เพราะว่าครูบาได้ชุบเลี้ยงในคราวครั้งนั้น บ่หือตายคราวนี้ก็ไปก็รู้สึกว่า ได้มีปีติในมานี้ก็บุญใดกุศลใดที่ครูบาได้กระทำบำเพ็ญบารมีครูบาได้กระทำ